ดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้ะ วันนี้มามามา <laughs> เดินออกมาปากซอยจ้ะทุกคน จะมากินปลาเผาไม่รู้จะขายหรือเปล่าไปดูกัน จะมาซื้อปลาเผาไปกินน่าจะขายอยู่ไหมนี่ เดินออกมาไกลนะ อยากกินปลาเผาจ้ะทุกคนมาเด้อกินปลาเผากัน อุ้ยเผายั่งนี่เนี่ย ร้านปลาเผาพี่น้อง ใช้คนละครึ่งได้ใช่ไหมใช้เป๋าตังได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้
นี่จ้ะปลาเผา ปลาเผาตัวใหญ่ๆน่ากินมากเลยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวเดียวเลย ปลานี่นะครับร้อยแปดสิบบาทครับเท่าเดิมครับ
ร้อยแปดสิบตัวเดียวแต่ปลาอย่างเดียวเหรอ
ไม่ชุดผักเลยครับทุกอย่างเลย
ทั้งชุดเลยแต่โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
มีครบชุดเลยครับ
จะซื้อไปให้ยายไม่รู้ยายเขาอยู่หรือเปล่า ร้อยแปดสิบใช่ไหม โอ้เอาตัวใหญ่ๆเลย
เลือกตัวเลยครับดูเตาก็ได้พี่ร้อนๆนะครับ
เอาร้อนๆเลยเหรอ <laughs> มาเด้อกินปลาเผาพี่น้องทุกผู้ทุกคน พ่อค้าใจดีมากเลย
เอาไว้สั่น
อ้าวมื้อนั้นมาซื้อ <laughs> ร้อนๆก็มีมาสั่นโอ้ยตัวใหญ่ๆเนาะ ซื้อไปขันกินคนเดียวสองสองมือก็ยังค่อยหมด <laughs> แต่ว่าสิซื้อไปฝากยายตัวหนึ่ง เนี่ยเอาเอาเอาสองตัวเนี่ยจ้ะสองชุดนะ
ก็เอาตัวเดียวพี่เด็ก
ฮะ เอาไปฝากยายจักยายอยู่บ่อยู่ได้เรากลับบ้านแต่แต่ซื้อไป เอาสองตัวใหญ่ๆ
โอเคครับ
สองชุด ใช่แอปอันนั้นได้มสาม
อ๋อหมอสับสามนะครับได้เลย
จ้ะ เด้อกินกินปลาปิ้งน้ำกันจ้าทุกคน แซ่บๆ มือวันสงกรานต์ฉลองซะหน่อย <laughs> ขายดีป่ะนี่
กับได้อยู่ครับ
ไปเรื่อยๆมีเบอร์โทรสั่งพร้อมนี่ทายไว้
จะได้เต็มครับ ส่งฟรีครับผมบริการส่งฟรี
ทายไว้ขึ้นห้าแทขี้คานออกมา
บริการส่งฟรีถึงบ้านครับ
ถ่ายคลิปเต็ม ส่งส่งฟรีถึงบ้านมื้อนั้นก็ให้พี่มอไซค์ไปส่ง <laughs> นึกว่าสิบ่ขายได้เนี่ยเสียงเสียงออกมา
ขายครับผมประยุทธ์ครับผมก็ไม่ครับเปิ้ล
เขาบ่ให้กลับบ้านบ้านบ้าน
ไม่อยากไปแพร่เชื้อเขา
บ้านอยู่ไสอ่ะ
แล้วตัวนัก
ข่อยก็บ่กลับดอกปีหน้าค่อยไป
แม่นบีดาได้ไหนยี่สิบสองไฟกว่า
เออ
เขาอยู่ดีๆเขามีแพ้เชื้อเขาก็ไม่แน่วด้วยเหรอ จองตัวขึ้นจองตัวเครื่องบินไปยังดีได้ผมอ่ะ
ฮะ
ลงร้อยเอ็ดอ่ะแปดร้อยกว่าบาทแปะเก็ตมาเห็นไหม
ไปเครื่องบินได้ตีละเอ็ดคือดีแท้
ก็มีมีสนามบินครับ
สองชุดเด้อ
ครับผม ผมจองไปเก็ตไปไงจองไปเก็ตสามเดือน
เหรอ
ครับผมเคยขึ้นปุ๊บปั๊บในสองพันสี่
อ๋อ <laughs> ปุ๊บปั๊บสองพันสี่ขันจองไว้
จองไว้แปดร้อย
แปดร้อยเป็นล่องละเอ็ด
ครับผม
สนามบินอยู่ไสอ่ะ
อยู่ทวัดครับผมอยู่บ้านทวัดดินแดง
ธวัชบุรีเหรอ
ครับผม กูมือให้สู้ตัวกูมือ
ไฮโซ่
อืมพี่ครับ
บ่เคยขึ้นเครื่องบิน
พี่ใครขับรถไป
<laughs> มาเด้อกินปลาพี่น้อง เปิดแอปกัน เปิดกระเป๋าตังก่อน จักสิไปใส่หยังเนาะโหลดมาแล้วก็ได้เดี๋ยวเด้อ เปิดบ่ได้ใส่ ไวไฟ ที่ใดคะที่จังเปิดแล้ว มันบ่ได้เติมเงิน <laughs> ไม่มีสัญญาณว่าซั่น
ครับผม
เอามา
เล่าแล้วกัน
เดี๋ยวเด้อเปิดละเปิดได้ละ กินปลาเผาจ้าทุกคน สบายเนาะเดี๋ยวนี้ใจแบบ
สแกนเอาเลยดิ
สแกนเอาเลย ปาดเงินเหลืออยู่หลายตอนนี้
มามามาลอยละเอียดมาลอยละเอียดไปดูดิ
เอา แม่นบ่
ว่าวันนี้ซื้อดอก
อ้าว
เล่าแล้วกันบ่ครับ
บ่
คนละ
มสามสาม
มอมอมอสามสามมาเล่าแล้วกัน สามหกศูนย์
บ่รอสามสามเอาละกัด อ้าวข่อยบ่ลืมเปิด ใส่ละ
ยกขึ้นอีกครับยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีกครับยกขึ้นอีก โอเคครับ
ได้แล้วบ่ สามร้อยหกสิบ
ผมมือนี้ผมมีรถไปส่งนี่ครับมือนี้
รถไปใส่ละ
เขาจะไป เขาจะพัดมา
เดี๋ยวเด้อกดกัน กดรหัสกัน
หมดแล้วใช่ไหม
ยังครับเราพวกพี่อยู่คนเดียวนี่แหละ
ทำไมอ่ะ รอเลยเหรอ
เอามาเหมาเลยจ้ะเยอะมากเลยตัวใหญ่ๆอวบๆไปยังจ้ะ
สองตัว
ยังเขายังไม่ดูเลย
เออลืมเอามายิงมั่งอ่ะ
เตรียมนะครับ
จ้ะ
โอเคครับ
โอเคไป
ลืมเอามายิงมั่งอืม
เอามายิง
เอามาใช้เขาใช้ได้ถึงวันไหนไม่รู้
สิ้นเดือนพฤษภาครับ
โอ้ฉัน
โอ้นานอยู่เนาะ
ตัวอะไร
ดูเท่าที่เห็นครับ
ตัวเท่าที่เห็น
เนี่ย
<laughs> มาจ้ากินปลาเผา ขายดีเนาะ เอาวันนี้ขันโมขันพ่อมานี่บ่มีคนไปส่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวแฟนผมก็มาครับ
เหรอ
เดี๋ยวผมมีพนักงานส่งอยู่นะครับจะให้นั่งก็ส่งเขาไปส่งป่าอยู่ตอนนี้
โอเคจ้ะ ตัวใหญ่ๆมาเด้อกินปลาเผา
ทำไมตัวใหญ่ยังอ่ะ
เอาตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
<laughs> ร้อนๆเลยเนี่ยอย่าลืมเป่าเด้อ
สองตัวนะ
โอ้ย
เอาสองตัวเหรอ
เอา
เอามาคนละสองตัวสองตัวเอานี่
สองตัวสอง
ไม่ดีหรือไงงั้นเอาครึ่งตัวก็แล้วกัน
เอา
จะได้กลับบ้าน
เอ๊ะ
วันนั้นซื้อไปนะกินไม่หมดเนาะคนเดียวอ่ะต้องกินสองมื้ออ่ะ
ต้อง
ถ้าหลายคน
สองคนขึ้น
อ่า นี่ซื้อไปฝากยายไม่รู้ยายอยู่หรือเปล่า ไปจ้ากลับบ้าน บรรยากาศ ไปเดินกลับบ้านเราบ่มีรถกัน ในซอยไม่เยียบนะจ๊ะยังขายของอยู่นี่ อันนี้ก็ คนละครึ่ง คนละครึ่งก็ยังมีอยู่ ดูบรรยากาศในซอย ไม่เงียบเลย <laughs> วันนี้วันที่สิบสามเนาะ น่ากินมากเลย ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เอาไว้วันหลัง ไม่เคยกินเลยอยู่แถวเนี้ย ไม่เคยซื้ออะไรกินเลย <laughs> วันนี้ วันนี้ วันนี้ออกมาซื้อปลาเผาจากทุกคน ดูบรรยากาศ มีของขายอยู่ปะปลาย อยากกินไอติมแต่ว่าเขาไม่ขายจ้ะวันนี้ ไอติมมะพร้าวอร่อยมากเลย ไอติมมะพร้าว ไอติมมะพร้าวเจ้านี้อร่อย ซื้อลอตเตอรี่ไหมเนี่ย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไหมเนี่ย หมูย่างเจ้านี้ก็อร่อยนะเขาไปจอดหน้าเซเว่น ซื้อหวยซื้อหวยเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
ครับผม
เสี่ยงโชคแน่
ครับผม
ใบเท่าใด
ใบละร้อยครับ
เลขยังดัง <laughs>
ที่เขาเรียน
เลข เลขอะไรดังเลขอะไรดังเดี๋ยวนะเอาใบเดียวพอ
ครับ
เอาใบนี้ เชียงโศกจากทุกคน
ครับเสียงจบปีใหม่บ้านเฮา
ไปหาเงินกัน
ผมครับผม
ได้อะไรเนี่ย
ปีใหม่ครับผม
หกศูนย์สาม มาเด้อรวยๆน้ำกันทุกคน
ครับ
เอาบ่จ้ะ
ไปเท่าไหร่อ่ะ
ใบละร้อย อันนี้ก็อันนี้ก็ร้อยเหมือนกันราคาร้อยเหมือนกัน
พี่รู้จักโยธินซอยสามสิบไหมครับ
ฮะ
โยธินซอยสามสิบรู้จักไหม
โยธินซอยสามสิบ
ซอยสามสิบแยกสามสิบหรือว่าไง
แยกสามสิบอ่ะ
ตั้งต้องทางไปทางนี้มันแยกสี่แยกห้าถ้าไปนู่นไม่รู้แยกเท่าไหร่
ลองลองเลี้ยวขวาไปนี่ดิ
เราก็ไม่เคยไปถึงนู่นนะไกล เอาเอาเลขสวยเลยจ้ะ เลขอะไรคะหกหกหกอืมขอให้โชคดี ที่บางแห้งเลย
สามแยกสี่หรือเปล่า
สามสิบ
มีด้วย
ตั้งแต่สามแยกสี่
ตรงนี้มันโยธินพัฒนา
หมู หมูย่างเจ้านี้อร่อย ย่างกลับบ้านละจ้าได้ของละ ขอบคุณทุกคนนะจ้าขอบคุณทุกกำลัง